สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ค่าย Changan โชว์เหนือคู่แข่งตลาดทั้งสายกระบะและสาย SUV ด้วยการนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นามว่าเสี่ยวอันหรือ Nevo E07 ซึ่งเป็น SUV แบบ 2 in 1 ที่สามารถเปิดท้ายรถแล้วแปลงร่างเป็นรถกระบะได้ พร้อมทั้งมากับสมรรถนะที่แรงสะใจ ด้วยมอเตอร์ขุมพลังรวม 598 แรงม้า และวิ่งได้เร็วสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแดนมังกร สำหรับเสี่ยวอัน E07 รถยนต์ไฟฟ้าขนาด 5 ที่นั่ง จะมาด้วยมิติตัวถังที่มีความยาว 5,045 มิลลิเมตร กว้าง 1,996 มิลลิเมตร สูง 1,640 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,120 มิลลิเมตร และยัดล้ออัลลอยขอบ 20 หรือ 21 นิ้ว และที่สำคัญตัวรถจะสามารถเป็นการใช้งานจากรถ SUV มาเป็นรูปแบบของรถกระบะได้ โดยการใช้เสียงในการสั่งงานเท่านั้นครับ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของเสี่ยวอัน E07 จะมากับกระจังหน้าในรูปแบบปิด พร้อมไฟหน้า LED รูปทรงตัว C และมีจุดเด่นอยู่ที่ไฟท้าย LED ดวงใหญ่ที่สามารถแสดงเป็นโลโก้ต่างๆได้ แต่ตัวรถนั้นจะมีความเรียบง่ายแต่หรูหรา โดยที่จับประตูนั้นจะสามารถเปิดขึ้นแบบอัตโนมัติได้เมื่อมีกุญแจอยู่ใกล้ตัวรถ ส่วนภายในห้องโดยสารจะเน้นการออกแบบที่ทันสมัย โดยมาในโทนสีขาวดูสะอาดตา พวงมาลัยแบบไซไฟ พร้อมหน้าจอสัมผัสส่วนกลางแบบลอย ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนนั้นจะมีเรียก 2 รูปแบบครับ ได้แก่รุ่นมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลัง 252 กิโลวัตต์ หรือ 338 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังรวม 598 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับระบบความบันเทิงแบบครบครัน โดยตัวรถจะมีระบบเชื่อมต่อกับดาวเทียมวงโคจรต่ำ ซึ่งจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดระหว่างทาง ตลอดจนจะมีระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง โดยระบบดังกล่าวจะทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์ สำหรับเสี่ยวอันหรือ Nevo E07 คาดว่าจะได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2024 นี้ที่ประเทศจีน ส่วนจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยด้วยหรือไม่นั้นต้องติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ